สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่แอดไลน์มาไม่ได้ก็โทรมาได้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมแอดกลับไปนะครับผม หรือไม่ก็ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะเอา ลิงก์ไลน์ไปทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปในนั้นก็จะเด้งมาหาไลน์ผมเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับมาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยครับเป็นพระสมเด็จครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับผม รายการที่หนึ่งราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองครับผม เป็นหนุมานครับผม รายการที่สองราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับผม รายการที่สามราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับผม รายการที่สี่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับผม รายการที่ห้าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่หกครับผม รายการที่เก้า รายการที่หกครับผมขออภัยครับผมรายการที่หกราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับผม เป็นเจ้าสัวครับผม รายการที่เจ็ดราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่แปดครับผม รายการที่แปดราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เก้าครับผม รายการที่เก้าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบครับผม เป็นพระพุทธชินราชครับผม อินโดจีนครับ อันนี้ตรงนี้น่าจะมีโค้ดนะ เห็นลางๆอยู่นะครับ รายการที่สิบราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพรายการที่สิบเอ็ดครับผม รายการที่สิบเอ็ดราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ครับผมอันนี้รายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสามครับผม รายการที่สิบสามราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับ รายการที่สิบสี่ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้าครับผม รายการที่สิบห้าราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบหกครับผม รายการที่สิบหกราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเจ็ดครับผม รายการที่สิบเจ็ดราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายสมเด็จปกโพครับ รายการที่สิบแปดครับผม รายการที่สิบแปดราคาสามร้อยบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับหรือว่าจะโทรมาสายด่วนสายตรงก็โทรมาได้เลยนะครับผมพร้อมรับสายเสมอครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม